สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮาเด้อจ้า ให้กับพี่สาวทางเดนมาร์กจ้ะ มื้อนี้ค่ะ เอาน้ำมันเหลืองมาให้พี่ให้น้องเฮาผู้ที่เพิ่นนั่นเนาะจ้ะ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ป่วยนำนะจ้ะ จ้ะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเตยสิพาไปแจกพี่แจกน้องเฮาเนาะ แจกผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เด้อ บ่เอาติ เดี๋ยวไปให้ มื้อนี้พี่ชายผู้เพิ่น
บ่แข็งแรง
เนาะค่ะ เขาป่วยเนาะ เอาให้ลาวใส่เบิ่งว่าค่าลาวดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
โอ้ย หอมชื่นใจ ไปพี่น้องไป
ไป ไป นำไปพี่น้อง
รับของเราดีกว่า ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เอา มื้อนี้ มื้อนี้ของจากพี่สาว พี่สาวทางเดนมาร์กนะจ๊ะ เพิ่นเหมาน้ำมันเหลืองสมุนไพรของเพชรนาคามา แล้วก็เพิ่นบอกว่าให้เอาไปให้ผู้ที่เพิ่นบ่แข็งแรงแหน่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เอามาไว้ใช้แก้วิงเวียนแก้หยัง กินใส่น้ำกินเย็นๆ เด้อลุง
แม่นว่าใส่น้ำกินก็ได้
แม่น ใส่น้ำกินได้ ทาหน้าทาตัว เจ้าปวดหม่องใดอยู่ ทาได้เบิด
ปวดขา
นวดแบบทาได้ประมาณสัก เอามือมา เอามือมา
เออ ทาแล้วรถเรากินอันนั้นอยู่มือเราติดนั่น พี่น้อง
ปวดไป
ปวดหลาย ทาจังซี่เลย ทาไว้ประมาณสัก นวดประมาณ 4-5 นาที มันก็ซึมเข้าผิว บ่เหนียวเหนอะหนะเด้ลุง หอมสดชื่นพร้อม
บ่แสบพร้อม
ทาได้เบิดตัวพร้อม เด็กน้อยก็ทาได้ ท้องอืดท้องหยัง เอาทานำท้องจังซี่ได้เลยเด้อ ทาได้เด้อ อันนี้ผู้ป่วยเด้อนะ เอาให้เรา อันนี้เด้อจ้า
จ้า จ้า
จ้า
สาธุ
อวยพรให้เพิ่นแน่ตา
รวยๆ เด้อ ผู้อยู่ทางไกลก็ได้ เฮ็ดหยังก็ให้ได้หลายๆ จ้ะ ได้เงินหลายๆ จ้ะ สาธุ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
จ้ะ ไปบ้านผู้เฒ่ากันนะอีกนะ
ไปจ้าพี่น้อง น้องเตยสิพาไปทางใดอีก ไปไส น้องเตยไปไส หาผู้เฒ่าทางนี้ เออ อยู่ อยู่
เขาไปให้เมียแจกทางพุ้นเนาะ ที่เพิ่น
แม่น
แข็งแรงเนาะ
เออ ให้ผู้เฒ่า
ที่เพิ่นบ่แข็งแรงเนาะ มาหาเพิ่น
นี่เรากำลังล้างมือเฮ็ดหยังบุญน่ะ
เจ้ บ่ได้เข้ามาในบ้านโดนแล้ว
บ่ได้เข้ามาในบ้านซั่นพี่น้อง
บ่ได้เข้ามาโดนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาหายายเฒ่าบัดเนี่ย ยายสวัสดีจ้า โทษ โทษนะ สวัสดี สวัสดีจ้า
ยายเฒ่าพี่น้อง
ผู้เฒ่าประจำคุ้ม
ผู้เฒ่าประจำคุ้ม เอายาดม ยาลม ยา
ยาดมมาให้ เพราะว่า
เออ
บ่มาโดนแล้ว อันบ่มาจักเทื่อ อันนี้
เป็นน้ำมัน
จ้ะ น้ำมันเหลืองสมุนไพรของเพชรนะคะ เอามาให้ผู้เฒ่าผู้แก่พอได้ใช้ อันเพิ่นแก้วิงเวียนใส่ได้หลายอย่าง
จุกท้องกะทาได้เด้อส่วนเด้อ
หยดใส่น้ำสองหยด กินแก้ปวดท้องแก้หยังได้เลยจ้ะ กินได้ บ่มีอันสารเคมีหยังเด้อส้นๆ
สมุนไพรล้วน
อันนี้อัน FC ทางเดนมาร์ก พี่สาวเดนมาร์กเพิ่นเหมาไว้ให้ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าเอามาแจกผู้เฒ่าผู้แก่ให้แน่จ้ะ ก็เลยได้มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น อันนี้แจกให้ยายเด้อ หอมหอมนะ โอ้ย หอมชื่นใจ ไปใส่มือนี่
ยายเฒ่า
หอมหอมหอม ใส่มือแล้วก็ลูบ
ยามจุกท้องก็ลูบท้องแล้วส้น
จ้า ปวดนำใดนำคอ
เอามาขายนี่จังได๋
เอามาแจก
เอามาแจก
เอามาให้คือว่านั่นพี่สาวอยู่
ทางเดนมาร์ก
เดนมาร์ก อยู่ต่างประเทศ เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นให้ว่าเอามาให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้าน
จ้ะ
เออ นั่นละ
อันนี้ละ เอาสาธุ
อวยพรให้เพิ่นแหน่ อวยพรให้ผู้ไกล
ให้หลานให้เจริญก้าวหน้า สิค้าขายอะไรให้ขึ้นให้เกิน ให้ได้หลายๆ ให้มีเงินมีทอง นอนหลับไปก็ให้ได้เงินหมื่น เงินตื่นก็ได้เงินแสน แบมือไปก็ให้ได้เงินล้านเด้อ นางเตยเอ้ย
สาธุ
กับผู้ทางต่างประเทศนำเนาะ พี่สาว อันรับเอาเด้อ พี่สาวทั้งเดนมาร์กก็ได้ รับเอาเด้อจ้าเด้อ
รับเอาจ้า พรจากผู้เฒ่าเนาะจ้าเนาะ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อส้นเด้อ แข็งแรงแข็งแรงจ้า
ปวดหม่องใดก็ทานวดได้เลย บ่เป็นหยัง ทาได้ฮอดหน้าฮอดตา ปวดท้องปวดแข้วก็ใส่ อุดใส่สำลี แล้วก็ไปอุดฟันได้เลย คันปวดแข้ว หยดใส่สำลีจักหน่อยแล้วก็อุดฟันไว้เด้อ คันปวด
ทาท้องเลย คันเจ้ามักจุกท้องน่ะ ทาท้องนำท้องนำแอว ทาได้เบิดเลย
นำแอวนำแข้งนำขา นำคอ
จ้า แล้วเย็นดีพร้อมส้น บ่ต้องใช้ทาแป้งเย็นเด้อ
หอมๆ
จ้า จ้า หอมห่วย
อันนี้ก็สิไปหาส้นไผ่กับส้นแสะทั้งพู้นผู้เฒ่าทั้งน้องจ้า เดี๋ยวแวะมาหายายในหมู่บ้านเนาะ ลาวปวดแข้งปวดขา มักจุกท้องจุกหยัง
เออ
เดี๋ยวเอานี้มาให้ลาวเด้อ จากพี่สาวทางเดนมาร์กเพิ่น อันส้นไผ่ อันนี้เป็นน้ำมันเหลืองสมุนไพร สมุนไพร 100 เปอร์เซ็นต์ บ่เจ็บ บ่มีสารเคมีหยังเลยเด้อ เจ็บแข้งเจ็บขานวด สูดดมได้ แก้วิงเวียน แก้ท้องจุก เปียด ทาท้องได้ เจ็บท้อง หรือสิหยดใส่น้ำกิน
กินก็ได้
กินได้ค่ะ บ่มีอันตรายจ้ะ เอา อันนี้จุก จุกนี่ทาได้เลย ใช้มือทาได้เด้อ
ส้น ใช้มือทาเลย ถ้าจุกน่ะ นำคอ หายใจบ่อิ่มอิหยังทาได้เบิดเลย
ทาได้เบิดเลย อันนี้พี่สาวทางเดนมาร์กเพิ่นซื้อแล้ว
เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นให้เอามาให้
เพิ่นว่าเอาไป อันเป็นสะพานบุญให้แน่ เอาไปแจกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาในหมู่บ้านให้แน่ เพิ่นเหมาไว้แล้วอัน 1,500 เลยเอามาให้พี่ให้น้องเฮา ผู้ใดอันที่เจ็บแข้งเจ็บขา ผู้เฒ่าก็ต้องเอาไปให้เบิดทุกคน อันนี้เอา อันนี้เด้อจ้า
นี่เด้อ
ขอพร พี่ ขอพรให้เราเนี่ย
พี่อยู่ทางเดนมาร์กเด้อจ้าเด้อ
ร่ำๆ รวยๆ เด้อ
จ้า
ผู้เอามาให้ให้โชคให้หมาน
จ้า
ผู้รับไปให้ส่วงให้เซาซะ
จ้า
สาธุ สาธุ
ขอบพระคุณจ้า รับเอาเด้อ พี่ทั้งพี่สาว
พี่สาวทางเดนมาร์กรับเอาเด้อจ้า พรดีๆ จากผู้เฒ่า
FC ทุกท่านพร้อมรับเอาพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
FC ทุกท่านล่ะ ทั่วประเทศ
จ้า
ให้ได้พรนำกัน
เปิดทาได้เลยส้น เปิดทาได้เลย ทาท้องทาหยังน่ะ จ้ะ บ่เป็นหยัง อาบน้ำก็ทาใหม่
อาบน้ำทาใหม่ อันเจ็บท้องแล้วล่ะ เจ็บท้องก็ถ้าเฮาจุกเสียด บ่สำบายท้องหลายก็หยดใส่น้ำจักสองหยด ใส่น้ำเย็นๆ เฮาเนี่ย กินคือจั่งยาหอมนี่ล่ะ ธรรมดา บ่มีสารเคมี บ่มีสารสเตียรอยด์ บ่มีหยังดอก กินได้เลยค่ะ
นี่ล่ะจ้า พี่สาวเดนมาร์กเอ้ย เป็นสะพานบุญให้แล้วเด้อจ้าเด้อ จ้า สิไปต่อแล้วบัดเนี่ยจ้า
จ้าพี่น้องจ้า
เออ
เอาแวะมาบ้านยาย แวะมาบ้านยายเนาะ อันพี่สาวทางเดนมาร์ก ทางต่างประเทศพู้น
เออ เราเป็นหูบ่ค่อยดีเด้พี่น้อง
ได้ยินบ่เนี่ย
ได้
ยินแล้ว เออ พี่สาวทางเดนมาร์กทางต่างประเทศ เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาไปแจกผู้เฒ่าให้แน่
ผู้เฒ่าเนาะ เราอยู่สองตายาย
สมุนไพรเด้อ
กับหลาน
นี่ อีตา
ตา
ตาปวดแขนปวดขาทาได้เลย
นี่หลาน
ปวดท้องนี่ก็
หมู่น้องลูกตาล
ทาท้องได้เลย
เออ
อันคันว่าอยากสดชื่นก็หยดใส่น้ำสองหยด กินเลยจ้ะ บ่มีอันตรายเด้อ ทาได้เบิด นวดได้เบิด
บ่ได้ขายเด้อยาย บ่ได้ขาย เอามาให้
เอามาให้เด้อเนี่ย
จ้า เอามาให้ บ่ได้ขาย กินตากินข้าวโลดตา เจ้ เอารับพรเด้อจ้าเด้อ รับพร เอาให้พรผู้อยู่ต่างประเทศเนี่ย
บ่จักชื่อเพิ่นซ้ำ
เออจ้า บ่เป็นหยัง
เออ เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็ให้เพิ่นโชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อ น้องเตย โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ให้เจริญเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อ อย่าสิยากอยู่ทุกข์ยากอยู่จ้า
สาธุ รับเอาเด้อจ้าพี่ จ้า จ้า
อันพี่สาว
จ้า เอฟซีทุกท่านก็มารับเอานำกันเด้อจ้าเด้อ จ้า สั่งเรายาย
สั่งเรา สั่งเรา แต่ว่าเหม็นจะเข้าใกล้หลายๆ ล่ะ
บ่เป็นหยัง
ต้น อันนี้น้ำมัน เออ น้ำมันเหลืองสมุนไพรเด้อ ทานำขา ทานำแขน ทาสูดดมได้ แก้ปวดหัวได้เบิด แก้เจ็บท้อง แก้หยังได้เบิดจ้ะ เอา อันนี้เอฟซีทั้งพี่สาวทั้งเดนมาร์ก เพิ่นซื้อแล้วละ บ่ต้องจ่ายเงินเด้อ เพิ่นให้เอามาแจกให้ เออ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เจ็บแข้งเจ็บขา อันท้องอืดท้องเฟ้อสิละ
เพิ่นเฮ็ดบุญนำผู้เฒ่า
เฮ็ดบุญนำผู้เฒ่า เอาขอพรนำเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นแหน่
โชคให้หมานเด้อ ให้ดีดีงามเด้อ ให้โชคให้ลาภไปเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ
รับเอาเด้อ
เด้อ ผู้อยู่ทางพุ้นก็ได้
เอฟซีทุกคนก็รับเอาเด้อจ้า
รับเอานำกันเบิดจ้า ทาได้เลย ทาให้เราเด้อ อันเจอ่อน จ้า มื้อนี้อันเตยได้อันเอาอันน้ำมันเหลืองสมุนไพรมาให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเตยเอาไปแจกให้มันเบิดเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณเอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซีน้องฮักแพง เอฟซีอีหล่าปาย แล้วก็เอฟซีน้องปอมแปม น้องแอม น้องมะนะ เอฟซีน้องสุสายใย เอฟซีบ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเอฟซีพ่อคำมวลเพชรบ้านแพงนำ แล้วก็ผู้ที่มอบโอกาสเปิดโอกาสให้ครอบครัวคำมวลค่ะ ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุช ย่าสุภาพ ป๋าอำนาจนำเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ร่ำรวยทรัพย์สิน ร่ำรวยความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
ยายนุ่นหัวล้าน สวัสดีค่ะ อ๋อ เฉาก๊วย
เฉาก๊วยยังเฮาเด้อ เอา ลงยัง ลงไงบ่ อันนี้อัน
เฉาก๊วยไปเลย
น้ำมันเหลียง น้ำมันสมุนไพร
ไป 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 เฉาก๊วย
ลงเนี่ย เออ น้ำมันเหลียง น้ำมันสมุนไพร อัน แก้วิงเวียน แก้ปวดเมื่อย แก้เจ็บท้อง แก้ปวด
ไป
ฟันได้เบิด ปวดฟันก็ใส่ หยดใส่สำลีแล้วก็อุด ถ้าปวดท้องก็ทาท้องได้ หรือสิหยดใส่น้ำจักสองหยด แล้วก็
เจ้าปวดหลังปวดเอวเจ้าก็ทาได้โลดตู้
ทาได้ยามนี้ทาได้เลย บ่เป็นหยัง
เออ ทาได้เบิด
อันนี้ FC ทั้ง
เดนมาร์ก
เพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นให้เอามาแจกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้บ่แข็งแรง ก็เลยเอามาแจก เอา อันนี้ก็จ้า
เออ โอ้ เพิ่น น่ะ จ้า จ้า จ้า
จ้า จ้า จ้า ไป ไป ไปเนี่ย ไปทาไป
อาบน้ำแล้วทาโลด หมดปวดหม่องใดก็ทาโลดตู้